ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคอนเทนต์วิดีโอสุดปัง และการแข่งขัน PUBG Esport แบบจัดเต็ม ได้ที่ช่องนี้ที่เดียว
สวัสดีครับ ผมนายกฤษดามักมงคลนะครับผมชื่อเล่นบีนนะครับ ตอนนี้อยู่ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตมาจากประเทศไทยครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายชนะพงษ์ศรีไม้ครับผม ชื่อเล่นชื่อปื้มครับ มาจากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับผม มาจากประเทศไทยครับ พับจี ครับ ไทยแลนด์ เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย อินโดนีเซียครับผม แล้วก็โอเชียเนียครับ
พับจี ข้อสองอะไรนะครับ บันดุง พับจี ไปนาน
พับจี อาอาจินครับผม อย่างเอองั้นเอาข้อแรกด้วยครับ เลือกสองข้อเลยหนึ่งสองครับผมครับผม
พับจี <laughs> ข้อสามกับข้อสี่แล้วกัน ดูประหลาดดี สามกับสี่ อันนี้ตอบได้สองอย่างใช่ไหมหรืออย่างเดียว ชื่อมันแปลกๆประหลาด เพราะมันมีมันมันเคยได้ยิน พับจี ตุกตุกกระบะ เย้ สวัสดีครับ การแข่งขัน PUBG APAC ก็ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว ก็อย่าลืมมาเชียร์และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม พวกเราทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตจะทำให้ดีที่สุด เพราะรอบนี้เป็นรายการสุดท้ายของปีแล้วนะครับ ก็พวกเราก็หวังว่าคงจะเป็นแชมป์ได้ในรายการนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ในวันที่ใกล้ถึงตอนนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากติดตามหรืออยากรู้จักผมสามารถ search ใน Facebook ได้ครับ Facebook Conaxy หรือว่าเป็นช่องทาง YouTube คลิปคอนเทนต์ต่างๆนานาคือคือ Conaxy เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Instagram ของผมคือ Conaxy นะครับ และอย่าลืมมาเชียร์พวกเรานะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ เอออย่าลืมมาติดตามพวกเราในการแข่งขัน พี ซี เอส สาม ที่จะถึงนี้ในวันที่ เจ็ด วันแรกครับผม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตด้วยครับ แล้วพวกเราจะทำอย่างเต็มที่ครับผม พี ซี เอส สาม เอฟ เอ
Here we come.